โอ้โห เอา พร้อมแล้ว โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ลมกำลังดีเลยครับ เอายัง พร้อมแล้ว ไป สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้หลังจากที่เฮาเฮ็ดว่าวต่างประเทศครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นว่าวอีหยังเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ว่าวตัวนี้ทำมาจากวัสดุเป็นถุงข้าวสารไหมพี่น้อง นี่ครับ ถุงข้าวสารครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาตัดเฮ็ด บ่ได้ลงทุนพี่น้องครับ นี่ครับ เก็บถุงข้าวสารมาเฮ็ดครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลุ้นกันครับ บ่ครับ เดี๋ยวไปลองหย่อนเบิ่ง ไปกับน้องฮาร์ดคือเก่าครับผมนี่ ไป น้องฮาร์ดไป ไปครับ ไปพุ้นเลยครับ ออกไปกลางท่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลองหย่อนเบิ่งพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปกับน้องฮาร์ดคือเก่าครับ นี่ครับ ไป ลุยกันเลยครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะ ครั้งแรกเลยที่ผมเฮ็ดว่าวอันนี้พี่น้อง เห็นต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดครับ นี่ครับ เห็นต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดรูปทรงมันประมาณนี้พี่น้องนี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับ ไป เอาแล้วพี่น้องขึ้นแล้วครับ พี่น้องขึ้นแล้ว <laughs> แต่ว่าเชือกมันอยากหนักพี่น้อง เพราะว่าเชือกที่เอามามันเป็นเชือกใหญ่ มันใหญ่กว่าว่าวครับ น้องฮาร์ดเอาลงก่อน น้องฮาร์ดเอาลงก่อนก็ได้ น้องฮาร์ดเอาลงก่อน เอาครับ ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราต้องเชือก เปลี่ยนเชือก แต่ว่าสิขึ้นอยู่พี่น้อง ใช้ได้คือกันครับผม น้องฮาร์ดขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ แต่มันหนักเชือกก็เปล่า เชือกมันใหญ่ไปนะ เดี๋ยวเราไปกลับไปวิ่งจากนู่นมาเหมือนเดิม พี่น้องขึ้นแล้วครับ ลมมาแล้ว ฮาร์ดไม่ต้องวิ่งแรง ได้ที่เลยครับพี่น้อง มานี่ครับ แต่งหลังจากเขาเก็บแต่งเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าลมบ่ค่อยมีครับ ลมบ่แฮงครับ แต่ว่าขึ้นดีครับ ขึ้นดี ขึ้นดีมากเลยครับ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ต้องรอลมจักหน่อยพี่น้อง ลมช่วงนี้มันเย็น อากาศเย็นครับพี่น้อง ลมบ่ค่อยแรงครับ นี่ครับ ลมบ่ค่อยแรงครับ แต่ว่าก็ขึ้นครับ นี่ครับ โอเคเลยพี่น้อง ครับ ถึงลมมันอยู่ลมล่าง ลมบนบ่ค่อยมีครับ ลมมันอยู่ข้างล่าง เพราะว่าตอนนี้มันดึก มันได้เบิดลมแล้ว น้องฮาร์ทก็ออกมาทางนี้ดิ เออ ครับผมก็ถือว่าขึ้นอยู่ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเฮ็ดไปก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้คือลมมันอ่อน ทำไมน้องฮาร์ทขึ้นเลย ขึ้น ช่วงนี้คือลมมันอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าวไอ้กัมพูชาพี่น้อง <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ก็กัมพูชา นี่ครับ จะเพิ่งน้องฮาร์ทจะวิ่งอีกเหรอ เอาวิ่งอีกก็ได้ นี่ครับ ขึ้นเยอะ สรุปแล้วก็คือโอเคเลยพี่น้องครับ ขึ้นดีคือกันครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ครับ มื้อนี้ครับ ถือว่าสำเร็จครับ หลังจากที่เราเฮ็ดพี่น้อง นี่ครับ ว่าว ครับ ว่าว ผมพอดีผมเห็นคลิปต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เป็นคลิปกัมพูชาพี่น้อง ว่าวกัมพูชา <laughs> นี่ครับ แต่ว่าก็บ่คือเพิ่นคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ แล้วน้องฮาร์ทบ่ยอม น้องฮาร์ทสิแล่นอยู่ แต่ว่าลมมันเบิดแล้วพี่น้อง มันบ่มีลมครับ มันบ่มีลม มันมีลมมันก็สิขึ้นอยู่ น้องฮาร์ทลมมานิดนึงแล้ว ลมมาแล้ว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ติดแอกพร้อมเลยพี่น้อง เพื่อ <laughs> ติดแอกพร้อมครับ ติดแอกพร้อม น้องฮาร์ทเดี๋ยวมันติดเชือกพี่เขา นี่ครับพี่น้อง มันก็ขึ้นใช้ได้คือกัน ถ้ามีลมพี่น้อง ลมมันบ่ค่อยแฮงเด้ ช่วงนี้มันลมหมดครับ นะครับ ลมบ่ค่อยมีพี่น้อง นะครับ ขึ้นดีคือกันครับ ติดแอกพร้อมพี่น้อง ผสมผสานระหว่างกัมพูชากับไอ้แอกนี่เป็นของคนใต้พี่น้อง นะครับ นี่ครับ ขึ้นดีพี่น้อง ใช้ได้เลยแหละครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างหน้า นี่ครับ ขึ้นดีนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ น้องฮาร์ทไม่ต้องวิ่งแล้ว เดินเอา เฮ้ย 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 ลมแรงแล้ว อย่าดึง น้องฮาร์ทลมแรงแล้ว อย่าดึง ยืนเฉยๆ ดิ น้องฮาร์ทยืนเฉยๆ <laughs> ยืนเฉยๆ ไม่ต้องวิ่ง ยืนเฉยๆ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ เชือกมันหนัก เชือกน้องฮาร์ทหนักเชือกนะ ถ้าเชือกมันเบาๆ มันก็ขึ้น มันหนักเชือก เดินหน่อย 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 น้องฮาร์ทเดินหน่อย เดิน เดิน เดินเร็วๆ ไปแล้วครับ ลมบ่ค่อยมีพี่น้อง นี่ครับ ต้องให้มันลมดีๆ พี่น้อง ลมบ่ค่อยมีครับ นี่ครับ เขาต้องได้แล่นได้วิ่งอยู่เรื่อยตลอดพี่น้อง สรุปแล้วก็โอเคเลยครับ ขึ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าแค่เขาต้องได้แล่นเอาเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่าลมมันหมดพี่น้อง น้องฮาร์ทหมดแล้ว ลมหมดแล้ว ฮะ <laughs> ลมมันหมดแล้ว ไม่มีลมแล้ว ฮะ เสียงแอกมันดังด้วยนะ เสียงแอกมันดังด้วยเมื่อกี้เนี่ย จะเอาอีกนะ ไป เนี่ย แอกมันดังดีด้วยนู่นน่ะ พอแล้ว มันไม่มีลม เก็บก่อน น้องฮาร์ทเก็บแล้ว ไม่มีลม <laughs> ลมบ่มีพี่น้อง ลมบ่มา หันลมมาก็ขึ้นดีอยู่พี่น้อง ครับ ถ้าลมมาก็ขึ้นใช้ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้คือลมเบิดพี่น้อง นี่ครับ ลมเบิด ต้องได้แล่นอยู่เรื่อย น้องฮาร์ทต้องใส่เชือกใหม่ แล้วก็เชือกมันใหญ่เกินไปพี่น้อง เบอร์เชือกมันใหญ่พร้อม เก็บ เก็บ เอ้ย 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 พอแล้ว ฮาร์ทยังบ่ยอมเลย เอาลง ลง เก็บก่อน มันก็มีแต่ลมเบาพี่น้อง ลมทางล่าง เบาๆ ทางล่างครับ แต่ว่าช่วงนี่มันบ่มีลมครับ ลมบ่ค่อยแฮงครับ ลมเบา ลมเบา แล้วต้องเจอกันใหม่พุ้นล่ะพี่น้อง EP หน้าว่า เปลี่ยนเชือกแล้วลมมันมาดีๆ มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง คือมันต้องใส่ลม นี่ลมมันอยู่ข้างล่างอะ แต่ว่าลมบนๆ บ่ค่อยมี ถึงใบไม้ใบหยังก็บ่ค่อยติงครับ ครับ อารมณ์มันดีมันก็ดี ใส่ได้อยู่ เป็นไง
ขึ้นดี
ขึ้นไหม มีเชือกมันใหญ่ เนี่ย
น้ำหนักเชือก
เนี่ย
ถ้าเชือกเบานี้หัดว่าขึ้นเร็ว
นี่ครับ เชือกตัวนี้พี่น้อง มันใหญ่ไปครับเนี่ย มันเบอร์ใหญ่ไป เทียบใส่กับว่าวตัวเล็กๆ <laughs> นี่ครับ เราต้องรอให้มันลมดีๆ พี่น้อง นี่ครับ ลมดีๆ
ต้องลมแรง
เออ ลมแรงๆ <laughs> โอเค